สวัสดีครับผมเก้นจากช่อง KanTaa ครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Rusty Lake Hotel นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นบริกรในโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับ ต้องคอยต้อนรับแขกผู้เข้ามาพัก ซึ่งเป็นสายพันธุ์สัตว์สายพันธุ์ต่างๆนะครับ เจ้าของโรงแรมก็เป็นคุณนกฮูกนะครับ ที่เป็นคนสั่งเรามา เราก็ต้องบริการอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ต้องคอยนำเนื้อของแขกครับ ไปทำเป็นอาหารครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีทุกคน ผมขอแนะนำตัวเองหน่อยนะ ผมชื่อคุณนกฮูก และนี่คือโรงแรมของผม Rusty Lake Hotel โอ้ ดูนั่นสิ แขกของเรามาถึงแล้ว พวกเขามีเหตุผลของพวกเขาที่มาที่นี่ และผมก็มีเหตุผลของผมที่เชิญพวกเขามา พวกเราจะมีมื้อค่ำ5 มื้อ ต้องแน่ใจว่าพวกเขาทุกคนคุ้มค่าที่จะตาย อาทิตย์นี้จะต้องเป็นอาทิตย์ที่มหัศจรรย์อย่างแน่นอน มาเริ่มสร้างความทรงจำกันเถอะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในฉากแรกกันแล้ว เจอคุณอีกาก่อนเลย อยู่ที่ล็อบบี้ เกมนี้ก็เป็นเกม point and click นะครับ แก้ปริศนา ลองมาคุยกับคุณ อีกาก่อนสิ Mr. Cloud ยินดีต้อนรับเราแขกสู่โรงแรมของเรานะครับ แขกมี5คน แก้วน้ำมี5แก้ว ชิมค็อกเทล ค็อกเทลกุ้ง <laughs> ค็อกเทลกุ้งเหรอเนี่ย อาหารอะไร Serve them to local delicacy น่าต้องนำพวกนี้ไปเสิร์ฟนะฮะ เราก็ต้องนำค็อกเทลกุ้งพวกนี้นะฮะไปแน่ ต้องนำค็อกเทลกุ้งพวกนี้ไปเสิร์ฟนะครับ แล้วเหล่านี้คืออะไรกัน พวกนี้ ไม่รู้คืออะไรนะครับ Kitchen ไปเราไปทางไหนดี ทางขวางั้นเหรอ นี่คือทางขวา นี่คือห้องของ ทางขวานี่น่าจะเป็นทางไปห้องของคุณนกฮูก นี่เจอแล้วครับ เราแขกของพวกเราครับ ค็อกเทลกุ้ง เสิร์ฟ เสิร์ฟ เย่ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่กินอาหารสีชมพูกับตาน่ะ อ้าว แล้ว เจอคุณนกพิราบกับคุณนกกระต่าย คุณนกพิราบไม่กินอาหารสีชมพูกับตา แต่นี้สีส้มนี่กินได้ เอาคุณกระต่ายเอาครับ ลอง ฮึบ Funny looking food yeah คุณกระต่ายชอบค็อกเทลนะครับค็อกเทลกุ้ง รสชาติมันจะเป็นยังไงค็อกเทลกุ้ง ต้องจัด ดินเนอร์ให้แขกให้เราแขกด้วยนะครับ ตอนนี้เลื่อนมาอีกห้องนึงเราก็เจอคุณกวางแล้วก็ คุณไก่ฟ้าแล้วก็คุณหมูป่านะครับ เราก็เสิร์ฟค็อกเทลกุ้งให้ คุณกวางก่อนเลย Mr. Deer thank you ต่อมาเรามาเสิร์ฟให้คุณ ไก่ฟ้ากันนะครับ ดูสิคุณไก่ฟ้าจะว่ายังไง ถึงกับวางไว้ This smell like a bit fishy. คุณไก่ฟ้าบอกว่า โอ้ โอ้นี่มันมีกลิ่นคาวเล็กน้อยนะ ใช่ดีกุ้ง ค็อกเทลกุ้งใครจะไม่คาวล่ะครับปะโถ ไม่พูดอะไรเลยพูดแค่นี้ครับ เราก็เสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องทำยังไงต่อไปครับ มาดูพ่อครัว สวัสดี ฉันได้ยินเสียงพวกแขกมาถึงแล้วนี่นา ฉันอยากให้นายหาส่วนผสมสดๆมาในพรุ่งนี้ มาภายในวันพรุ่งนี้นะ ตอนนี้ คุณกบก็ได้ ให้เราไปหา ส่วนผสมนะครับ เห็ด เนื้อกวาง แล้วก็โรสแมรี่นะครับ ตอนนี้เราก็รู้เป้าหมายแรกของเราแล้ว อ๋อ มีให้มาให้หลายเมนูกันเลยทีเดียว นี้ มะเขือเทศ ซี่โครงหมูป่านะครับ แล้วก็ ไวน์แดง เมนูที่3นี้ white wine นะครับ ไวน์ขาว อะไรอะ อกไก่ฟ้านะครับ กินอกไก่ฟ้ากันเลยทีเดียว Time by time นะ by time นะครับ เมนูที่4เป็นแครอท แล้วก็ขากระต่ายนะครับ แล้วก็ถั่วขาว เมนูขากระต่ายจะทำอะไรกัน อันนี้เมนูที่5นะครับ เป็นมันฝรั่ง แล้วก็ปีกนกพิราบนะครับ แล้วก็ แบล็คเบอร์รี่ เฮ้ย มีเมนูพิเศษด้วยนะครับ ตอนนี้เราไปเริ่มหาส่วนผสมเมนูแรกกันเลยดีกว่า เนื้อกวางนะครับ เห็ดโรสแมรี่ เดินล็อบบี้ กลับมาที่ล็อบบี้อีกแล้วนะฮะ นี่เราเจอไวน์ขาวจาก ตอนนี้คุณนกพิราบก็กำลังจะกลับห้องนะครับ นี้มาถึงตอนกลางคืนกันนะครับ ล็อบบี้ มีโทรศัพท์มาครับ ชิปฮัลโหล คุณนกฮูกโทรมานะครับฮัลโหลว่าไงครับ
Have a look at my portrait.
คุณนกฮูกบอกว่าให้ไปดูที่ รูปถ่ายของคุณนกฮูกนะครับ รูปถ่ายของคุณนกฮูกมีเห็ดนะครับ เราเก็บเห็ดมาครับได้มาแล้วเห็ด Origin Mushroom ครับเห็ดได้เห็ดมาแล้วตอนนี้ขอบคุณนะครับคุณ owner งั้นตอนนี้เราจะขึ้นลิฟต์ลิฟต์เปิดแล้วนี่นา ไปครับไหนคุยกับคุณแมวหน่อยสิ ไม่มี เฮ้ย <laughs> คุณแมวไม่คุยอะไรเลยขู่ฟอฟองเลยนะ แมวหรือหมาหรืองู โหคอยเข้ามากดลิฟต์ให้ด้วย ชั้น-1มีชั้น-1แต่ไปไม่ได้ครับงั้นเราไปชั้น1เราตามหาห้องของคุณกวางกันนะครับ คุณกวาง คุณกวางอยู่ห้องซ้ายนี้หรือเปล่ารูม1 Yeah you sure ไปครับลองเข้าไปในห้องของคุณกวางดูดิ จะมีอะไรมั่ง คุณกวางครับ ห้องคุณกวางมีหัวกวางด้วยเหรอครับ คุณกวางมีอะไรช่วยไหมครับ Bring me a Bloody Mary นี่อะไรอะวอดก้าอู้ว้าวได้วอดก้ามันหนึ่งครับโมยคุณกวาง Bloody Mary อยู่ตรงไหนล่ะนี่เหรอ อะไรอะ ลายมือหรืออะไร อ๋อนี่เป็นหรือว่าเป็นกำหนดการคลาว ไม่ใช่นี่หว่า มันเป็นอาหาร ส่วนผสมพิเศษ วอดก้า tobacco เหรอ blood วอดก้า tobacco อันนี้คืออะไรครับ ได้กุญแจมาไม่รู้กุญแจอะไรนะครับ ตอนนี้ หัวกวาง มีอะไรไหมไม่มีครับ ลิ้นชัก กดไม่ได้ครับไหนลองกดที่แก้วนี้ครับ Drink is not complete ตอนนี้เรามีวอดก้าขาดอีก2อย่างงั้นเหรอ Mr. Deer นี่ อ่านแทบไม่ออกครับผมลายมือใครครับ อยากจะรู้จริงๆเลยครับ เฮ้ อะไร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 ผีเสื้อกลางคืน ไม่มีอะไรครับ แต่ผีเสื้อยังบินอยู่เกาะอยู่ เปิดอีกบานมีอะไรไหม มีเชือกครับ ลอกเชือก เราต้องวางแผนนะครับ <coughs> วางแผนเพื่อจะให้ได้เนื้อคุณกวางมานะครับ เนื้อคุณกวาง เอ๊ะ สามเหลี่ยมบน เราจะต้องไปหา รหัสลับนะครับ หาจากที่ไหนกันล่ะ เฮ้ย เหมือนกับว่าจะเจอผีเสื้อที่หายไปตัวเมื่อกี้หรือเปล่า จับสิจับได้ไหมอะ ต้องมีอะไรครับถึงจะจับได้ ลองดูตรงนี้สิ ลิ้นชักคือ มีอะไรหรือไม่มีอะไรหรือไม่มีอะไรหรือไม่ไม่มี ไม่เอามีครับไม้ขีดไฟครับ ตอนนี้เราได้วอดก้ากุญแจไม้ขีดไฟมานะครับ อันนี้บวกเหรอนี่ไงเครื่องหมายบวก 1 2 3อุ๊ย อ๋อถ้วย อันนี้เป็นถ้วยแก้วเรามีถ้วยแก้ว น่าจะต้องเอาอะไรมาบดสักอย่างนะครับ แล้วก็ได้ถังเปล่ามานะครับ ถังเปล่าถ้วยแก้วเฮ้ยนี่ไง นี่น่าจะเป็นรหัสนะครับ1ชึบ น้ำหนักเท่ากันพอดีเลยรูปบวกนี่คือ1นะครับ รูปบวกคือ1รูปสามเหลี่ยมคือ1 3 5เอาไหนลองไปไขตู้สิ ได้หรือไม่ได้ บวกคือ1สามเหลี่ยมคือ3 <coughs> มวลคือ5เย้อุ้ยได้มีดครับ มีดเรามาทำอะไรกันนอปิดด้วยดิปิด ไม่ปิดไม่เนียนนะไม่ปิดแต่มันไม่เนียนอะ เฮ้ยถังเปล่าเอามาจับผีเสื้อได้ไหมเฮ้ยอ๋อขวดแก้วนี่ไงชึบเอา ผีเสื้อไปแล้วบินหนีอย่าเพิ่งไป เอา อย่าเพิ่งไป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  เอาอะไรมาจับได้มั่ง สักนิดหน่อยหนึ่งล็อกเก็ต ล็อกกันเหรอเรามีกุญแจครับ เปิดดีครับ A 8 5 6เอามาทำอะไร วอดก้า ไม่ใช่ครับ ตอนนี้มีบีกเกอร์อยู่3อัน 3-4 อัน อันนี้เป็น ถ้าทางคุณกวางนี่จะชอบสะสมผีเสื้อนะฮะ หรือมันเป็นห้องของโรงแรมประดับตกแต่ง นี่ลองจุดสิ จุดนะครับ แชะ มีอะไรหรือไม่ วอดก้ามาต้มได้ไหม แชะ แชะ <laughs> ต้มไม่ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เชือกนี้ก็ทำอะไรยังไม่ได้นะครับ ลองเอาถังใส่เข้าไป นี่ นั่นแหละ ชึบ ดูสิเราจะตักได้อะไรขึ้นมามั่ง ชึบ ได้อะไรมาครับ Bucket with water ครับ ผีเสื้อ จับผีเสื้อหน่อย สาดแม่ง สาดมันได้ไหม เหล้าสาดมัน <laughs> ไม่จริง อ๋อ ได้น้ำมาแล้ว ไหนลอง เติมใส่พวกอันนี้สิ ชึบ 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 ยังเติมไม่ได้ เติมอันนี้ ชึบ นี่ไงครับ ฟืบ เทไปหา6ให้เต็มครับ อันนี้มี2แล้ว ก็6เทไป8แน่นอน ปิ้ง มานะครับ ได้มาแล้ว8ลิตร 8 บุ๋ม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 เอามาต้มครับ ต้มกับอะไรครับ ต้มแล้วได้อะไรครับตอนนี้ เอาเหล้าใส่เข้าไปด้วยได้ไหมครับ เกิดเป็นอะไรขึ้นมาข้างล่างข้างใต้ ไปดูอย่างอื่นกันก่อนก็ได้นะครับตอนนี้ คุณกวางรอแป๊บนะ เอาวอดก้าไปกินก่อนได้ไหม <laughs> ก็ไม่เอาคุณกวางจะเอาบลัดดี้แมรี่ เนี่ยเอาน้ำเทใส่ได้ไหมไม่ได้ครับยาสูบได้ใช่ไหมยาสูบเหรออันเนี้ย อ๋อหรือเอาน้ำเทใส่แล้วก็ปิดไว้มันก็จะมียาสูบโตขึ้นมา อย่าบอกนะ ว่าใช่ คุณกวางรอแป๊บนะรอยาสูบโตก่อนนะอีกกี่ปีจะได้ ไอ้นี่เนี่ย ในนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ <laughs> นี่ก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ วอดก้ามาใส่ก่อนได้ไหมได้นี่ไง เอ๊ะมันอ๋อวอดก้าถูกแล้วเอาน้ำเปล่าใส่ คุณกวางครับ คุณกวาง คุณกวางเอาวอดก้าไปอย่างเดียวก่อนไม่ได้เหรอครับ แล้วเลือดนี่ผมจะไปหามาจากไหนล่ะครับ เลือดตัวเองเหรอครับ ถ้างั้นมันก็เหลือเลือดเดียวแล้วล่ะคุณกวางครับ งั้นผมคงต้องเลือดคุณกวางแล้วนะครับนี่ไงครับ เลือดเอาแก้วไปไหนอย่าเพิ่ง อ๋อนี่ ได้แล้วครับตอนนี้เราได้เลือดคุณกวางมาแล้วครับ อันนี้ไปลองเลือดคุณกวางครับนี่ไงครับ คุณกวางชอบกินอะไรแบบนี้เหรอครับ ขอบคุณครับคุณกวางที่ให้เลือดผมมาครับ เอาเลือดมาเติมกับเหล้าครับ ตอนนี้ขาดยาสูบครับ ยาสูบนี่ทำไงถึงจะโตได้ อ๋อ มีดินแล้วมันก็ต้องมีปุ๋ย มีดินแล้วต้องมีปุ๋ยครับ คุณกวางครับขอปุ๋ยหน่อยครับคุณกวางคุณกวางมีปุ๋ยไหมครับ คุณกวางไม่น่าจะมีปุ๋ย ตอนนี้เหลือ ทางที่เราต้องจับผีเสื้อนี้มาทำเป็นปุ๋ยนะครับเสื้อ ผีเสื้อ หรือว่าเราต้องเอาขวดแก้วมาครอบมันอีกทีหนึ่งครับ แงบนั่นได้ครับว่าแล้วมาแล้วผีเสื้อ butterfly เอาขวดแก้วมาใส่ รอก่อนนะเอาผีเสื้อมาใส่ตรงนี้เหรอ ใช่ไหม ใส่เพื่ออะไรอ่ะแล้วเราจะได้อะไรอ่ะ จุดประสงค์หลักของเราเลยนะครับ เราจะต้องการเนื้อคุณกวางครับ เฮ้ย ทำไมกัน เฮ้ยทำไมตอนแรกกดไม่ได้ล่ะครับ ขอไปเรื่อยๆโยกไปเรื่อยได้อะไรอะเลือด กลาสเอาไม่ทันโยกโยก ทาบาสโกไม่ใช่โทบาโคครับนี่เหรอวะซอส ทาบาสโกครับ นึกว่าโทบาโคปัดโท เราก็ไปหาปุ๋ยหาผีเสื้อรอตั้งนาน ไอ้นี่เขียนว่า โทบาสโกเหรอครับอ๋อ ใช่จริงๆด้วยนึกว่าโทบาโคปะโท ลายมืออ่านไม่รู้เรื่องอะคุณกวางอะ นี่ใส่เข้าไป ได้อ้าว special ส่วนผสมพิเศษกันเหรอ ส่วนผสมพิเศษหรือว่า <laughs> หรือว่ามันจะเป็นไอผีเสื้อนั่น ตอนนี้เราก็มีเขากวางเอ๊ะนี่อะไร ใบไม้ครับ ใบไม้ครับเราต้อง ตัดมาได้แล้วโรสแมรี่นี่ไง แกเลี่ยนเอา <laughs> ทาบาสโก้ไปกินก่อน เราจับผีเสื้อมาได้ครับ ผมว่ามันต้องเกี่ยวอะไรกับผีเสื้อแน่ๆ ผีเสื้อ ข้าต้องทำอะไรกับเจ้าโปรดบอกข้าเถิดผีเสื้อ ผีเสื้อทั้งหลาย ไอ้ผีเสื้อตรงนี้ จะเกี่ยวอะไรกันไหม เฮ้ย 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 รู้แล้วรู้แล้วใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ น่าจะใช่ครับ รูปทรงเหมือนกันเลยครับ นี่ จึ๊บอันนี้สองนี่ รูปทรงเหมือนกัน นี่คลิกได้หรือว่ามัน ต้องมาคลิกตามนี้ครับ นี้ หนึ่งก่อนแล้วก็จึ๊บแล้วก็จึ๊บจึ๊บแล้วก็ชึบชึบ <laughs> จัดไปฮะลองดู ตัวนี้หนึ่งทีตัวนี้หนึ่งที ตัวนี้สองทีตัวนี้สองที เฮ้ยนี่ไงครับผมชะฮึบ ซีดเมล็ดอะไรเนี่ย ได้เม็ดกัญชามา1เม็ดนะครับ มันต้องเป็น ไอ้นี่แน่ๆเตรียมดินไว้ให้พร้อมเลยนะ ก็ว่าอยู่มันต้องเอาอะไรมาใส่ เอากัญชามาปลูกนี่เองครับ โอเคอบไว้ นะ ได้มาแล้ว Poison seed เมล็ดพิษเหรอครับ ไง อ๋อใส่ไม่ได้แต่ นี่ ไอ้บวกของเราครับ ไอ้บวกของเราอ้าว นี่เป็นไงล่ะ เมล็ดซีใส่ไปแล้วก็บดนั่นเองครับ เมล็ดกาแฟดำกัญชาของเราอ้าวลืมหยิบ มา ได้แล้วเป็นไง เอาเม็ดกัญชาบดมาใส่ เอา ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ที่เรายังไม่ได้ใช้คือไอ้นี่ครับ นี่แหละครับนี่แหละครับนั่นแหละเป็นไงล่ะ จุ่มจำจุ่มจำเข้าไป พอยซันยาพิษเนี่ยนะ ยาพิษนี่สูตรผสมพิเศษยาพิษของเราได้มาแล้ว Bloody Mary 1แก้ว เอาไปเลยคุณกวาง ดื่มดื่มดิ อึก อึกอึก เป็นไงมั่งคุณกวางปฏิกิริยา Bloody Mary อร่อยหรือไม่เอาไปอีก เป็นไงอ่ะ เอาคุณกวาง ออกอาการครับคุณกวางออกอาการมาแล้วเป็นไง Bloody Mary อร่อยไปเลยละสิคุณกวาง เป็นไงมั่งคุณกวางเกิดอะไรขึ้นเอื้อ คุณกวางครับ เรียบร้อยสีมองเท่ง ได้มาแล้วเนื้อกวาง อันนิวดอน เช้าวันต่อมา เรามาทำเมนูเนื้อกวางผัดเห็ดและโรสแมรี่กัน นี่ ผัดไปเลยเนื้อกวางผัดเห็ด เนื้อกวางผัดเห็ดแชมปิญองนะครับ ดินเนอร์คืนแรก ว้าว ตอนนี้ทุกคนก็กำลังดื่มด่ำอร่อยครับอุ้ยอร่อยจังเลยอันนี้มันเนื้ออะไรอ่ะ ว้าว เอาไปเลย3ดาวครับ เนื้อที่พวกคุณกินนั่นคือเนื้อกวางนั่นเอง เพื่อนๆของทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อกวางเรียบร้อย เมนูเนื้อกวาง complete นะฮะ คุณกวางของเราก็ได้มาอยู่บนจานแล้วเรียบร้อย และสำหรับวันนี้ก็คืนนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าสำหรับดินเนอร์มื้อต่อไปนั้น ผมจะมาทำเมนูอะไรกัน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันครับ